เราแห้งหลายสิว่าเราบ่เคยไลฟ์
เอาก็บ่เคยไล่อีหลีล่ะว่าก็จะเทียบจำได้เอา
บ่ล่ะสวัสดีครับคุณ
แม่กับลูกดูพี่น้องนอนหมุนตักกันข้อยมาคิดฮอดแม่ข้อยแท้
ว่าบ่
ข้อยจะเอาแม่มาเป็นหมอลำนำจั่งสิได้ไปนำกัน
ว่าบ่ล่ะ
แต่ว่าคันมากันแม่กับลูกก็สิผิดกันได้เถียงกันได้ว่าบ่
คิดกันเลย
<laughs> เชื่อบ่แม่
เออก็สิเว้าเล่นเว้าหัวไปซื่อล่ะแต่ว่าคนฟังก็สิว่าผิดกัน
แม่ลูกน่ารักครับ
เออ
อีหลี
เออผมกับแม่ผมแฮ่งร้ายกันดู๋ซุมื้อ
เออเฮาก็เว้านั่นธรรมดาเนี่ยมันบ่ได้ไปหาผิดหา
ไลฟ์สดตินี่
แม่นค่ะ
เถียงกันซั้นแหล้ว
เอออะ
แต่เฮ็ดแนวกินช้าก็จ่มให้แม่
โอ้
ลูกชายอ้อน
นึกว่าคนหิวข้าวเนาะ
เออ เออจักหน่อยก็สิอิหยังก็เป็นยายโต้งขายแจกซั่นตั่ว
งามคนละแบบค่ะโอ้ครับผม
เอ้ยแจกขายยายโต้ง
หวึ่งเจ้าคิดฮอดแม่เจ้าบ่หวึ่ง เจ้าคิดฮอดแม่เจ้าบ่
บ่
เอ้าเจ้าคือบ่คิดฮอดเลา
อ้าวเลาตายแล้วเนาะ
เออแล้วคันเจ้าคิดฮอดข้อยว่าเจ้าว่าข้อยสิว่าจั่งใด
คือบ่ไปนำเลา
<laughs>
คือเขาเจ้าคิดฮอดพ่อเจ้านั่นล่ะ
ข้อยบ่ทันได้คิดฮอดพ่อข้อยจักเทื่อ
บ่ทันคิดฮอดคือบ่ไปอยู่นำกันมันจั่งบ่ได้คิดฮอดมันจั่งได้
เอ้าข้อยบ่ทันได้ว่าข้อยคิดฮอดผู้ใดจักเทื่อ
แล้วแต่
ข้อยบ่ทันได้ว่าข้อยคิดฮอดพ่อจักเทื่อข้อยคิดฮอดเจ้าเจ้าคิดฮอดข้อยบ่
บ่
ข้อยเป็นบ่สบายแหมหวึ่งเจ้าบ่มียาให้ข้อยกินติ
ดี
คือว่าจั่งซั้น
ก็ดีตั่วเนาะ
เอาดีแนวใดคันบ่สบาย
เอ้า ก็สิได้นอนตั่วเนาะ
เอานอนจั่งใดข้อยมีเวลานอนบ่เจ้าถามเบิ่งดู
โอ๊ยก็แล้วแต่เจ้าล่ะเจ้าชั่วเองเนาะ
เอ้าสิให้ข้อยนอนเวลาใด
ก็นอนเวลาอยากนอนตั่วเนาะ
<laughs> ถ้าเที่ยข้อยนอนแล้วผู้ใดสิทำหน้าที่
อุ๊ยก็แล้วแต่ล่ะ แต่หม้องอื่นก็บ่มีเธอเดะล่ะ
บ่อื่นบ่มีเธอนอนเลยแม่นบ่บ่ต้องพากย์ก็ได้
นอน
บ่ต้องเว้าก็ได้บ่ต้องหยังก็ได้เนาะนอนเลยแม่น่บ่
แม นแม่นแม่น้
โอ เจ้านี่ซี้โพงให้กระรอกดีแต่ว่า
นอนโลด
เออ เจ้ามีหยังมากินให้ข้อยกินแหน่
ข้อยก็บ่อึดดอกแนวกิน
ฮะ
เจ้าซื้อมาไว้นำข้อยข้อยสิเอาให้เจ้ากินนำ
เอ้ามื้อนี้บ่มีแนวกินมาไว้ท่าให้ข้อยกินติ
บ่
เจ้าคือเป็นคนจั่งซั้น
เอ้า
บัดยามบ่มีแนวกินเป็นหยังคืออั่น คิดฮอดข้อยบัดยามมีแนวกินเป็นหยังคืออักอยู่อักกิน
<laughs> คำตอบนี่มันยากเหลือเกิน
หาเบิ่ง
ค่ะ
อันนี้มันเป็นนิสัยของเจ้าแต่โดนไป
เป็นมื้อนี้ล่ะ <laughs>
<laughs>
อืม
ไอ้ยามมีแนวกินน่ะบ่คิดฮอดเราคันยามบ่มีแนวกินนี่อยากคิดฮอดเราอยากโทรหาเรา
แม่น
เออมื้อนี้มันอยู่ในตลาดมันแนวกินบ่อึด
ตลาดอยู่ไส
ตลาดอยู่นี่เด้ใกล้ๆนี่
ตลาดอยู่ไส
เอาเจ้าย่างเข้าไปข้างหน้าเจ้าบ่เห็นตลาดติ
ข้อยเห็นแต่เขาเจ้าขายของแหม
ก็นั่นล่ะตลาดน่ะคันขายของก็เป็นตลาดโลด
เป็น อ้าวคือบ่เขียนป้ายตลาดสดคือบ่ว่า
<laughs> เอาคันขายของ2 ล้านขึ้นไปเขาเอิ้นตลาดโลดเดะล่ะบึง
โอ๊ย
คันขายร้านเดียวเขาจะบ่เอิ้นตลาดเขาเอิ้นรถเก๋ง
คัน2 ล้านขึ้นไปเขาเรียกว่าพหูพจน์
พหูพจน์อิหยัง
เอ้า พหูพจน์กับเอกพจน์บ่คือกันเนาะ
เอ้าเอกพจน์เป็นผู้ใด
ล้านเดียว
พหูพจน์เด้
2 ล้านขึ้นไป
คัน3 ล้านขึ้นไปเด้
Very good
<laughs>
<chuckles>
Very good อิหยังอะ อิหยังเบิ่ง
อืม ดีมาก
โอ้คันหลายล้านขึ้นไปนี่คือ very good good good
เอ อ
คือดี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 
เออ
เออคันอยู่หน้าร้านหมอลำเด้หลายๆร้านนี่หลายๆร้านนี่เด้
นั่นซื้อมาไว้ท่านี่ครับไปเอาเข้ามากินเอาเอง
อิหยังอะ ซื้อไปถ่าหรือกินบ่เบิด
เป็นบ้าติ
กินบ่เบิดต้น
ปิ้งหมู
ปิ้งหมูไปซื้อมาไส
อยู่หน้าร้านโอ๊ยอยู่หน้าอั่นงานนี่ล่ะ
คือว่าบ่เห็นตลาดซั้นน่ะคือว่าไปซื้ออยู่หน้าร้านหน้าร้าน
อ้าวก็ซื้อนำแม่ค้าเนาะซื้อนำผู้เพิ่นขายบ่ได้ว่าซื้อนำตลาดเนาะ
<laughs> ไปหากรรณิกาบ่เนี่ย
ไปตั่วเนาะ
ไปมาแล้ว
เออ
ผู้ใดพาไปล่ะ
บ่รู้จักชื่อเพิ่น
เอ้าสิไปนำเพิ่นได้จั่งใดซั้น
อ้าวก็ว่าไปในให้100ว่าซั้นเพิ่นก็ให้พาไปเนาะ
เจ้าบ่ย้านเขาเอาไปเจาะตาติ
เอ๊ย เจาะเฮ็ดหยังตา
<laughs> เขาสิเอาไปเจาะตาเด้
เอาไปบ่ตาบ่เกิดประโยชน์นำก็อั่นบ่เห็นหุ่งมื้อคืนบ่ค่อยเห็นหุ่งซ้ำ
สวยเบิ่งข้อยถามเจ้าอยู่ในร่างกายเจ้าเนี่ยอยู่ในเบิดโตเบิดหยังเจ้าเนี่ยเจ้าคิดว่าส่วนใดเจ้า สวยที่สุดแล้วก็มีค่าที่สุด
มีค่าที่สุด
เออ
รูดาก
<laughs> เดี๋ยว
ถ้าบ่มีดากไปขี้ออกนั่นก็ยากอีกต้องการระบบการขับถ่ายในร่างกายดีที่สุดคือถ่ายออกดาก
เอ้า คือที่สิ่งที่ขาดบ่ได้
จั่งสิขาดบ่ได้เราต้อง
บัดนี้
กินแล้วเราต้องขี้ออก
เอาคันเจ้าบ่มีขาเจ้าสิพาดากไปขี้ได้จั่งใด
โอ๊ยซักไม้คันเท้าไปโลดกลิ้งกลุนไป <chuckles>
<laughs> คันเจ้าบ่มีปากอิหยังสิกินให้เจ้าแล้วเจ้าสิได้ขี้ได้จั่งใด
อ้าวก็ใส่เข้าคันเกียร์ทางสายยางก็ได้อาหาร
โอ้เอาหางเถอะเขา
ให้อาหารทางสายยางก็ได
เอาเข้าคอก็ได้แม่นบ่
้ แม่นแต่ว่าขี้ต้องขี้ออกดาก
เอาเขาสวนดากก็ได้เดะล่ะ
อุ๊ยก็ออกดากคือเก่า
<laughs> ตาจับจมูกจับดังบ่สำคัญติ
บ่
เอาเจ้าสิหันใจไสซั้นน่ะ
หายใจทางปอดตั่วเนาะ
เอาหันใจทางปอดมันสิบ่ใส่ดังหันใจติ
บ่บ่ออกซิเจนก็ได้
<laughs>
<chuckles>